ต้นกระเทียม เดี๋ยวเราจะมาทำผักดองคั้นส้มผัก ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่เกลือไว้นะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่เกลือไว้ให้ผักมันนิ่ม แล้วเดี๋ยวค่อยมาคั้นกันอีกที กระเทียมจากสวน แช่เกลือไว้นะคะ ให้มันนิ่ม ให้ผักมันนิ่ม จะได้ไม่เละ แกะไปแช่เกลือเสร็จแล้วมันก็จะนิ่ม แล้วเดี๋ยวเราเทน้ำทิ้ง เราก็จะล้าง 1หรือ2น้ำนะคะ ล้างเสร็จนี่ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เกลือ เกลือนี่ประมาณ1ช้อนนะคะ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อน ใส่ผงนัวนิดนึง นิดเดียวชูรส แล้วเราก็คนให้เข้ากัน พอคนให้คั้นขยำให้เข้ากันเสร็จ เราก็จะมาใส่น้ำข้าว นี่คือน้ำข้าว เราก็จะต้ม เอาข้าวสารมาต้มให้แตกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็น เย็นแล้วเราก็มาเทใส่เลย ใส่ทั้งข้าวทั้งน้ำไปเลย เทใส่ แล้วเราก็ชิมน้ำดู ถ้าอย่าให้เค็มมากนะคะ เดี๋ยวมันไม่เปรี้ยว ส้มผักกระเทียม เสร็จแล้วเราก็ใส่โหลไว้ ทิ้งไว้สักประมาณ2-3วันก็กินได้แล้ว ก็เปรี้ยว ก็ใส่กระปุกแบบนี้ไว้ เอาน้ำใส่เข้าไป แล้วก็กดให้แน่น แล้วเราก็ปิดฝา นี่ 2วัน 3วันก็กินได้แล้ว ส้มผักเรา